สวัสดีค่ะทริปนี้เป็นทริปญี่ปุ่นในรอบ 3 ปีเลยนะคะ เราจะไปกัน 9 วัน 8 คืน 2 ภูมิภาคค่ะ ไปชมซากุระกันที่ Sendai อาคิตะ ฮิโรซากิ แล้วก็จะไปเที่ยวรอบๆ Tokyo กันด้วยนะคะ ที่อิบารากิ เอนโนชิมะ คามาคุระ คาวาโกเอะ แล้วก็จะกลับไปตะลุยโตเกียวดิสนีย์แลนด์กันอีกครั้งค่ะ รับรองความสนุกและของอร่อยตลอดทริปเลยนะคะ เพื่อนๆจะได้ชมภาพสวยๆ พร้อมบอกการเดินทางอย่างละเอียด รับรองว่าดูจบเที่ยวตามเบียร์กับพี่หมีได้เลยนะ
見上げていたあの夜も。
ค่ะ วันนี้ day อะไรแล้วนะ Day 4 Day 4แล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะเข้าไปที่ Tokyo นะ ก็จะไปเที่ยว Tokyo แล้วก็รอบๆต่อนะคะ วันนี้ก็คือเข้า Tokyo แล้วก็เดี๋ยวจะไปช้อปปิ้งตลาด Ameyoko เลยนะคะ แล้วก็ตอนเย็นจะไปอากิฮาบาระนะคะ แล้วก็หาของกินแถวๆนั้นนะ โอเคนั้นเดี๋ยวตอนนี้เราจะไปชินคันเซ็นรอบ8โมง6นาทีนะ ออกแต่เช้าเลยไป
流れ星を見上げていたあの夜も。ふと窓に映ったまだどこか戸惑った顔、このままと。
ตอนนี้เราถึงอุเอโนะ station แล้วนะคะ ก็มาถึงประมาณ 10โมง2นาทีเป๊ะเลยนะ เดี๋ยวจะเอากระเป๋าไปฝากที่โรงแรมก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาที่ Ameyoko มาช้อปปิ้งของฝากกันไป
Keeping it exciting, you know exactly what to do to blow my mind. You're from another planet. I've never felt like this. I don't know how I ever survived without it. I'm starry-eyed, got me upside down, spinning around you. I wanna taste the clouds, dance with the moon. Take a trip around your body, boy, I love the way you got me. Starry-eyed, got me starry-eyed. This bed is out of space, just keep painting constellations. You cover me in glitter till I'm shining bright. I never wanna leave the sky.
เย่เมื่อกี้เราก็ไปฝากกระเป๋าที่โรงแรมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ที่โรงแรม Best Western Hotel Fino Tokyo Akihabara นะคะชื่อโรงแรมยาวมากนะ แล้วก็ตอนนี้ประมาณเกือบเกือบ11 โมงแล้ว เดี๋ยวเบียร์กับพี่หมีจะไปที่ Ameyoko นะคะ จะไปช้อปปิ้งของฝากก่อน แล้วก็เดี๋ยวบ่าย3ค่อยกลับมาเช็คอินนะคะ แล้วก็เก็บของนะ ส่วนรีวิวโรงแรมวันนี้นะคะ เดี๋ยวเบียร์ทำแยกให้ต่างหากนะไป
You're from another planet. I've never felt like this. I don't know how I ever survived without it. I'm starry-eyed, got me upside down, spinning around you.
Wanna taste the clouds, dance with the moonlight. Take a trip around your body. Boy, I love the way you got me. Starry eyed, got me starry eyed. Couldn't fight if I wanted, flying to places that I never thought I could go. You're a meteor shower, falling down all over me, yeah, you're making me glow. Couldn't fight if I wanted, flying to places that I never thought I could go. Starry eyed, got me starry eyed. Yeah, got me upside down, spinning around you. I wanna taste the clouds, dance with the moonlight. Take a trip around your body. Boy, I love the way you got me. Starry eyed, got me starry eyed.
เรียบร้อยมากิน Isomaru Suisan ก็คือตั้งใจมากินแหละ แล้วก็เดี๋ยวกินเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยไป ร้านนิกิโนะนะคะร้านช้อปปิ้งเมื่อกี้หมดไปประมาณ 5,000 เยน ก็เมื่อกี้ในร้านคนเยอะก็เลยแบบถ่ายไม่สะดวกนะคะ แต่ว่าก็สั่งอะไรนะพี่หมี มันปูใช่ไหมก็อร่อยเหมือนเดิมเนาะแล้วก็แบบโฮตาเตะต้องสั่งแบ่งคนละตัวนะคะ แล้วก็พี่หมีสั่งเป็นข้าวหน้าทูน่า นะคะ ของเบียร์เป็นข้าวแบบปลาย่างเขาบอกว่าเป็นปลาแมคเครลนะ ก็อร่อยดีนะคะ สมกับที่แบบรอคอยนะ โอเคเดี๋ยวไปช้อปปิ้งกันต่อไป วันนี้ก็เป็นกลางทริปของเรานะคะ ก็ถือว่าเป็นวันพักก็ได้นะคะ เป็นช้อปปิ้งสบายๆ แล้วก็แบบเดี๋ยวตอนเย็นก็จะไปเดินที่อากิบะ กันนะคะ วันนี้จะไม่มีที่เที่ยวแต่เราก็จะไปแหล่งช้อปปิ้งกันนะ นี่โอเค เดี๋ยวนี่ไปพร้อมรบไป
Whoa, hey. So let the good times roll tonight. Whoa, hey. I wanna let the good times roll tonight.
เดี๋ยวเรามาต่อที่ดองกี้กันนะคะ ร้านข้างๆกัน
อืม
โอเค เอาอันนี้ไป แบบอันนี้มีแบบมีองุ่นกับแอปเปิลนะห่อละ198 เยน
มันคืออะไรนะ
มันเป็นเยลลี่แบบบีบๆคล้ายๆปีโป้อะ
อืม
อร่อย ชอบอยู่2รสนั่นแหละ จริงๆดองกี้ก็มีนะ ไม่ต้องขนไปเยอะมาก อันนี้เอาไปพอหอมปากหอมคอ
นี่ก็คือดองกี้ไม่ใช่เหรอ
ดองกี้ที่ไทยอ่ะที่ไทยก็มีพูดผิด
อ๋อ
ไป
อืม
มีทุเรียนขายด้วยนะเผื่อใครอยากกิน แต่ลูกละเท่าไหร่ 5,980 เยนอะ โอเคก็เดี๋ยวจะไปดูพวกแบบโซนเครื่องสำอางหน่อยนะ พวกมาร์กหน้าอะไรเงี้ย เดี๋ยวไปดูข้างบน
So let the good times roll tonight. Whoa, hey, I wanna let the good times roll tonight.
ก็อันเนี้ยใช้ดี เดี๋ยวนี้มันมีแบบแผ่นเล็กแล้วก็แผ่นใหญ่นะ อันเนี้ยแผ่นเล็ก อันนี้แผ่นใหญ่ นี่กลมใหญ่ นะ ราคาเท่ากัน 528 เยน หรือไปอย่างละ2มาร์กหน้ายี่ห้อเนี้ยดี เบียร์เคยซื้อไปใช้บ่อย กล่องหนึ่งมี3แผ่นนะคะ 400 ถ้าไม่รวม VAT ก็ 498 เยน ถ้ามี VAT ก็จะเป็น 547 เยน 2กล่อง ให้พี่หมีมาร์กหน้ากันหน้าเหี่ยว อันนี้โฟมล้างหน้าเต้าหู้นะ มีช่วงหนึ่งเขาฮิตกันมากเลย ก็ดีนะ ถ้าใครแบบว่าไม่อยากใช้จนหน้าตึงมากๆไปว่าอันนี้ก็ดี 514 เยน ได้มาอีกถุงหนึ่งอ๋อเดี๋ยวนี้ถ้า tax free ต้อง 5,500 เยนขึ้นไปนะ ไปหาที่นั่งก่อน เย้ตอนนี้ก็ ช้อปปิ้งเหนื่อยแล้วนะคะ แต่ว่ามันเพิ่งบ่ายโมงเองอะ ก็เลยยังเช็คอินโรงแรมไม่ได้ ก็เลยใกล้ๆมีสตาร์บัคโชคดีมากนะคะ ก็เลยมานั่งสตาร์บัคอันนี้เป็นเมนูแบบเมนูใหม่ของเขาอะ เมลอน
The Melon of Melon
Melon of Melon นะ แต่ไม่รู้ว่าอาจจะมีเป็นแค่แบบ season นะ เฮแล้วก็อันนี้เป็นไอซ์ลาเต้นะคะ กินเหมือนเดิมเลย แล้วก็ที่เนี่ยที่ญี่ปุ่นอะเหมือนแบบถ้าเราเป็นเมนูเย็นอะแล้วทานที่ร้านเขาจะให้เป็นแก้วแบบนี้นะ แต่ถ้าเป็น take away อะเขาถึงจะให้เป็นแก้วพลาสติกนะโอเคก็เดี๋ยว นั่งพัก นู่นนี่ก่อนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปเช็คอินโรงแรมตอนบ่ายสามนะโอเค <sighs> ช้อปปิ้งเหนื่อย
Whoa, hey, so let the good times roll tonight. Whoa, hey, I wanna let
ก็เดี๋ยวตอนนี้กำลังจะเดินไปที่ Yodobashi สาขาอากิฮาบาระนะคะ พี่หมีอยากไปดูเกม เดี๋ยวไปดูว่าจะได้ไหม หรือว่าจะได้อะไรบ้างนะ แล้วก็มื้อเย็นอาจจะกินข้าวที่นั่นเลยนะคะ แล้วก็เมื่อกี้ลืมบอกว่าเดินจากที่พักเราไปได้เลยนะ ประมาณ 500 เมตรเองนะคะ ออกกำลังกายจะได้กินได้เยอะๆไป ถึงแล้วไปเดี๋ยวเราอยู่ชั้นไหนไม่รู้เดี๋ยวเดินหาดูก่อน เนี่ยถ้ามาจากสายสีแดงอ่ะขึ้นมาทางออกหนึ่งก็เจอเลยนะ
So let the good times roll tonight.
นุ่มมากเลยอ่ะ
อืม อันนี้ก็น่าใช้
ใครจะคิดว่า คีย์บอร์ดจะราคาขนาดนี้ได้
อืมมีแพงกว่านี้อีก
เครื่องแปลภาษา ไอเนี่ยวุ้นแปลภาษาของโดเรมอน มีภาษาไทยด้วยนะ เมื่อกี้ลองกดเล่นดูแล้วอะมีหลายภาษาเลยอะ
อืมอืม
พูดยังไง ต้องกดค้างมา สวัสดีค่ะ
ก็เราก็แปลเป็นอังกฤษให้
อันนี้เป็นอังกฤษอะไรเงี้ย แต่ว่า
อืม
มันมีแบบแปลเป็นญี่ปุ่นด้วยอะไรเงี้ย เออ ก็สะดวกดีนะแล้ว
อันหนึ่งก็34,980 เยน
ไปสับเยน ก็น่าสนใจนะ ถ้าสมมติเราเดินทางท่องเที่ยวบ่อยบางทีแบบ ไปหลายประเทศเนาะอะไรเงี้ย
อืม
จูจิสึไคเซน
อืม
แล้วไคเซน
นี่โกโจอย่างเท่เลย
โกโจตัวนั้นก็เท่นะ คือชุดมันเท่ไง
แต่มันเป็นตัวโกง
ตัวโกงก็เท่ได้
Let the good times roll tonight.
ตัวนี้เป็นตัวกาชาปองพรีเมียมของนารูโตะนะ หมุนครั้งละ 800 เยน เดี๋ยวแลกตังค์ก่อน ก็เมื่อกี้ที่ตู้เขาบอกว่าต้องใช้เหรียญ500 เยนเหรียญหนึ่งแล้วก็เหรียญ100 เยน3เหรียญนะ เป็น800 เยน 500 600 700 800
นารูโตะเปล่า เหลืองเหลืองอะ
เฮ้ยนารูโตะ
ได้เลยลูกแรก
เย่ กะแล้วไป สรุปในตู้มีแต่นารูโตะ
มันก็สองสีอะ
เออ แต่ว่าถ้าซื้อมันก็ได้ถูกกว่าที่ไทยแบบด้วยแวตใช่ปะแวตถูกกว่า
ลองคูณดูดิ
ของเพลมีสีให้เลือกเยอะเลยอะ
อืม
จอยมันดูใหญ่เนาะ สปาตูน เอาไปเล่นนี่ได้ไหมสงกรานต์บ้านเราอ่ะ
อืม
<laughs> ฉีดน้ำแทนไม่ฉีดสีอุ้ย อุ้ยมาริโอ
นี่นี่เคอร์บี้
มีเคอร์บี้ด้วยอันเนี้ยมาริโอ มีตัวนี้ด้วยตัวนี้ที่ครูชอบเล่น
ซื้อมา
น่ารักเนาะน้องเท่าไหร่อ่ะ
อืม
2,200 เยน เนี่ยตัวเนี้ยตอนเวลาเล่น Mario Party ชอบเล่นเป็นตัวนี้เสื้อเคอร์บี้ ไซส์ใหญ่ด้วยนะ LL
อืม
2,900 เยนถ้าไม่ VAT ถ้า VAT ก็ 3,190 เยนต้องซื้อ2ตัวจะได้ นี่ VAT ได้ น่ารักอะมันกางออกมาดูไม่ได้อะตุ๊กตาเคอร์บี้อะน่ารักอะ เอ้ยเมื่อวานเราจับได้ตัวนึงมันหายไปไหนอะ
อยู่ในกระเป๋านิว
อ๋อ ก้ามปูก้ามปู น่ารักดีเนาะ แต่เบียร์เคยเล่นอะพอเล่นปุ๊บตายปั๊บเล่นปุ๊บตายปั๊บวิ่งไปตายตลอด น่ารักอะมัน มีหลายแอคมากเลยอะ โอ้ เซลด้าพี่มีอยากได้เหรอ
อืม
เล่นคือให้จบสักภาคนึงก่อนไหม ซื้อมาแล้วก็เล่นไม่จบ สปาตูน น่ารักเนาะ
อืม
นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ <laughs> อันนี้ที่ชาร์จจอยของ Nintendo Switch ก็คือถ้าใครเล่นแบบเล่นกับเพื่อนๆหลายคนอะหรือแบบมี2เครื่องอะไรเงี้ยก็คือชาร์จได้ทีสี่จอยเลยนะ
อืม
สะดวก จะมีอัน
หรือเล่นพวกมาริโอปาร์ตี้ก็ได้นะมันเมื่อเกมมันใช้ที่สี่จอยได้เลย
ใช่
ถูกกว่าไทยเยอะอยู่
ใช่ราคาถูกกว่าไทยอันนี้เป็นของตกแต่งจอยของ Nintendo เนาะของ Switch อะ เนี่ยเป็นรูปตีนแมวอะน่ารัก
ใช่ ซื้อมา
เบียร์มีเยอะแล้วว่าดี
อืม
แล้วเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเอามาเล่นด้วย สรุปว่าเดินขึ้นมากินชั้น 8 บนห้าง Yodobashi นะคะก็มากินร้านราเมง นะเมื่อกี้เห็นเขาเขียนหน้าร้านไว้ว่าได้รางวัล Winner to Tokyo Ramen Show นะคะปี 2009 ถึง 2014 เป็นแบบ น้ำดำนะ ก็เลยแบบลองเข้ามาทานดูแล้วก็ตอนนี้คนแบบคนน้อยมากคนยังไม่เลิกงานกันนะแล้วก็เดี๋ยวกินเสร็จ
อย่าเรียกว่าคนน้อย
<laughs> ไม่มีคน
อืม
ใช่แต่ร้านอื่นก็คนน้อยเหมือนกันหมดน่าจะเพราะยังไม่เลิกงานกันเนาะแล้วก็เดี๋ยวทานเสร็จอะชั้นข้างล่างลงไปชั้นหนึ่งอะมี
อืม อืม
Uniqlo เมื่อก่อนตอนเรามายังไม่มีเนาะ
ไม่มี
แบบร้านใหญ่มากเดี๋ยวจะลองไปดูเสื้อเพิ่มเอาเสื้อมาไม่พอ
หาเรื่องซื้อ
เอาเสื้อมาไม่พอคิโอเคนั้นเดี๋ยวมาดูอีกทีว่าสั่งอะไรมากินกันนะ มาแล้วราเมงน้ำดำ
ดำจริง
ดำจริง ชิมก่อน แต่ไม่ได้เค็มอย่างที่คิดนะคือตอนแรกนึกว่าน้ำดำมันจะเค็มมาก
อืม
รสชาติโอเคเลย เดี๋ยวชิมเส้นก่อน เส้นแบบหนึบกำลังดีไม่แข็งแล้วก็ไม่นิ่มจนเกินไปนะ มีเมนมะด้วยชอบอันเนี้ยหน่อไม้อ่ะ
อืม ดีไหม
ดีหนาชอบ ชาชูชาชู
ชาชูดูดีนะ
ดูแบบ กินไม่บางอ่ะ
ยังสั่งมา5 แผ่นอ่ะ
ผงเบียร์แบบไม่ค่อยหิวไงก็เลยสั่งเท่านี้
อืม
ดี หอม เมื่อกี้เขาโรยพริกไทยดำมาด้วยใช่ป่ะมันก็แบบกินเข้าไปแล้วหอมมากเลย
นุ่มไหม
ไม่ถึงกับนุ่มละลาย อันนี้เกี๊ยวซ่า สั่งเกี๊ยวซ่ามา8 ชิ้น
อืม ร้อนไหม ไม่เป่าก่อนเลย
ลืม เกี๊ยวซ่าดีนะ หอมหอมแบบมันมีผักผสมด้วยแล้วก็ เหมือนมันมีความจุยซี่อ่ะมีน้ำอยู่ข้างในนิดนึงอ่ะอารมณ์คล้ายๆเหมือนกินเสี่ยวหลงเปาแต่ว่าน้ำซุปไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะอร่อยอร่อย ใช้ได้เลยนะโอเคนั้นเดี๋ยวขอเติมพลังก่อนแล้วเดี๋ยวจะลงไปดู เสื้อต่อที่ยูนิโคนะ <laughs> โอเค นั่งกินไปกินมาดูเอ๊ะชื่อร้านอะไร ราเมงอิโรฮะ คือก็คุ้นๆทำไมชื่อมันคุ้นจังอ๋อมีร้านอยู่ที่เมกะบางนาแล้วร้านนี้เคยไปนั่งกินแล้วด้วยนะ มันชื่อร้านอะไรนะอิโรฮะอิซากายะเนาะเป็น
ราเมงเนี่ยอิซากายะ
ราเมงแอนอิซากายะคือใส่ขายอิซากายะด้วยแล้วก็ขายราเมงอันนี้ด้วย แต่คราวนั้นนะเบียร์กินซึเคเมง แต่ว่ามากินที่นี่รู้สึกเหมือนมันอร่อยกว่าไงไม่รู้อะคิดไปเองป่ะ
บรรยากาศมันได้
บรรยากาศพาไปโอเคถ้าเพื่อนๆอยากลองนะก็ที่เมกะบางนามี นะคะแต่ว่าไม่รู้ว่าแบบการคุมคุณภาพเขาก็น่าคงจะได้มาตรฐานแหละเพราะเบียร์จำได้ว่าตอนที่ไปนั่งกินอ่ะเหมือนเชฟเป็นคนญี่ปุ่นอยู่ในครัวเห็นอยู่นะลองได้ลองได้ นารูโตะ เอา ได้มา2ตัว มีเมื่อกี้เสื้อยืดนารูโตะแล้วก็เนี่ยมันเป็นแจ็คเก็ตอะน่าจะเป็นเหมือนแบบ มันบางๆอะถ้าวันไม่หนาวอะเบลว่าใส่แขนสั้นแล้วก็ตัวนี้คลุมอะ น่ารักดี ชมเองใส่เองชมเอง พี่หมีกางเกงก็ไม่พอนะ
อะไรนะ
กางเกงก็ไม่พอนะ
ทำไม
เอามาน้อย
เหรอ
เออ
ได้อะไรได้เสื้อไปแล้วไม่เหรอ
ได้เสื้อมา2ตัว เดี๋ยวกลับแล้ววันนี้ก็เป็นวันแบบชิลๆสบายๆก็ถือว่ามาเดินช้อปปิ้งเป็นเพื่อนเบียร์กับพี่หมีแล้วกันนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้พาไปเที่ยวอิบารากินะ ก็เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะคะ วันนี้ก็ ลาไปก่อนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เบียร์กับพี่หมีด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมีสรุป Day ท้ายคลิป แล้วก็ตัวอย่างท้ายคลิปด้วย วันนี้ลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย เมื่อกี้พี่หมีบอกว่าอยากกินอะไรอุ่นๆท้องไง
แล้ว
ไปกินไอติมกัน
มันใช่ไหม
<laughs> ใช่
Is better than life. But I ain't turning back now. It's never so amazed how your love is better than, better than, better than life. I know the truth, yeah, now I'm in a new light. Forever starts today.
มาสรุป Day 4 กันนะครับ วันนี้เป็นวันสบายๆเนาะเนื่องจากเราเดินทางมาจาก Sendai
Sendai
มาที่ Tokyo นะครับ
Tokyo
มาพักกันแถวอุเอโนะอากิบะเนาะ
ครับ
แล้วเรื่องแรกตลาด Ameyoko
อืม
วันนี้ไปเดินเที่ยวมา แต่อาจจะไม่ได้แบบถ่ายมาฝากเยอะนักนะครับ
อืม ครับ
เป็นไงบ้าง
ก็รู้สึกว่าก็กลับมาคึกคักพอสมควรนะ เพราะว่าเราไปเดินตอนแบบยังไม่เที่ยงเลยอะแต่ก็คือมีนักท่องเที่ยวอะไรเงี้ย ก็ได้ยินเสียงคนไทยบ้างนะคะ แล้วก็ไปนั่งกินร้าน อะไร Isomaru Suisan ก็อร่อยเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็แบบตอนแรกเราเข้าไปนั่งตอน 11 โมงนิดๆเนาะ 11 โมงครึ่งอะคนเต็มร้านเลยอะ
ใช่คึกคักมาก
คนทำงานทั้งนั้นเลย แล้วก็มีนักท่องเที่ยวด้วย
นะครับ
นะคะ
แล้วก็มีร้านเปิดใหม่เยอะเหมือนกันนะในอเมโยโกแบบใครที่เคยมาแล้ว
อืม
ก็แนะนำว่ามาอีกได้นะครับ
ใช่
ถ้าเผื่ออยากมาเดินเที่ยวหาของทานหาของฝาก
อืม ใช่
ก็สรุปยังน่าเดินอยู่แหละ
ใช่ค่ะ
นะครับสำหรับคนที่ชอบสไตล์นี้นะ
อืม
ต่อไปร้านของฝากนิกิโนะอันนี้เดี๋ยวมีคลิปแยกอีกทีหนึ่งนะครับ
นี่กิโน ใช่ ก็จะเป็นคลิปเหมือนแบบพาเดินช็อปว่าซื้ออะไรบ้างราคาเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
สรุปว่ายังแนะนำอยู่ไหม
ใช่ ก็ยังแนะนำอยู่นะ แล้วก็สะดวกขนมเยอะ แต่ว่าถ้าใครแบบอยากจะดูพวกแบบเครื่องสำอางหรือแบบพวกยาอะไรเงี้ยเบียร์ว่าต้องไปร้านขายยาโดยตรงดีกว่า เพราะว่าอันเนี้ยเบียร์ไม่เจอ เบียร์ไม่แน่ใจว่าปกติมีไหมนะ แต่ว่าเบียร์เดินอ่ะแล้วมันไม่ค่อยเจอส่วนมากมันจะเป็นขนมของกินของแห้งอะไรเงี้ยเยอะ
ใช่ นะครับ
นะคะ
พูดง่ายๆถ้ามาขนมครบจบชัวร์นะครับ
ใช่
ต่อไปเมื่อกี้ที่ไปเพิ่งกลับมาก็คือ Yodobashi
งับ
อันนี้นิวขอพูดแล้วกัน
อืมเนี่ยพี่หมีพูด
รู้สึกว่ายังน่าเดินเหมือนเดิมถ้าใครชอบแบบ
อืม
gadget
อืม
ของไอที กล้องนะครับ
อืม
หรือของเล่น
ใช่
เครื่องเพลย์อุปกรณ์เสริม Nintendo Switch อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
ก็แนะนำว่ามาได้ครับ
ใช่ค่ะ
ส่วนราคาก็แนะนำว่าให้เช็คไปก่อน
อืม
หลายๆอย่างถูกกว่า หลายๆอย่างแพงกว่า
อืม ใช่
เช่นในพวก แอปสมาร์ทวอทช์เนี่ยซื้อไม่ได้เลย แพงกว่าเยอะ Memory Card ใครลืมมาถ้าจำเป็นต้องซื้อก็คงต้องซื้อแหละแต่ถ้าไงเตรียมสำรองมาจากไทยถูกกว่าเยอะ
อืม ใช่ ใช่ค่ะ
พวกอุปกรณ์ไอทีก็ไม่ได้ถูกกว่า แล้วก็บางอย่างมันไม่มีภาษาอังกฤษไม่มีภาษาไทยด้วย
อืม ใช่
นะครับ
แต่พวกเหมือนแบบ อะไรนะอุปกรณ์เกมอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าของแต่งเกมอะไรรู้สึกว่าจะถูกกว่าบ้านเรามั้ง
โอ้ครบ ถูกกว่าบ้านเรา พวก Nintendo Switch อุปกรณ์เสริมครับ
อืม
ถูกกว่าเยอะ
ใช่แล้วตัวเครื่องก็ถูกกว่าด้วย
ใช่
อืม
ก็ถ้าใครชอบสไตล์นี้ก็ยังแนะนำอยู่ว่าน่ามาเดินนะโยโดบาชิกับพวก
อืม
Bic Camera อย่างเงี้ยมาเดินได้
ใจกลับ
นะครับ โอเค ต่อไปที่พักเดี๋ยวเราทำแยกให้อย่างละเอียดอีกทีนึง
ใช
ถ้าส่รุปคร่าวๆตอนนี้ก็คือ ยังโอเคอยู่
ใช่
นะครับ แต่เดี๋ยววันท้ายๆมาบอกอีกทีว่าเป็นยังไงบ้าง จริงๆเราเคยมาพักแล้วอย่างที่พูดไปในคลิปเนาะ
ใช่ค่ะแต่ว่าจะมาทำอัปเดตให้นะกัน
โอเค งั้นวันนี้ก็เท่านี้แหละ
งับ
นะครับ
ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เบียร์กับพี่หมีด้วยนะคะวันนี้ลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
The truth that set me free. It's all I need if you're ever only for me. Then who could stand against? Love is better than life. Your love is better than life.